เลนส์จีนใครๆก็ว่า แต่นี่คือรูปที่ผมถ่ายจากเลนส์จีนแค่หกใบเทา มันเป็นไปได้ยังไงน่ะเหรอ อาจจะเพราะว่าก็ F มันต่ำ หนึ่งจุดสี่ เลนส์ค่ายไหนๆก็ละลายปะแต่ F หนึ่งจุดสี่ เนี่ยปกติมันเกิน หก ใบเทาน่ะสิ ลองวิเคราะห์กันสักนิดนะครับว่าเขาทำได้ยังไง อาจจะเพราะว่าวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกก็ได้นะ แต่ถ้าเขาใช้โลหะเลนส์ก็จะหนักขึ้น ส่วนตัวผมอยากได้เบาๆมากกว่า ใช้ไปนานๆเลนส์ก็มีเฟิร์มแวร์ให้อัปเดตอีกต่างหาก ต่อคอมด้วยพอร์ต ยู เอส บี ซี ตรงนี้ เอาดีๆ นี่ถูกเพราะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยนะทำได้ยังไง ผมก็ยังงงๆเลยยังไม่พอ มีสวิตช์เลือกโฟกัส auto แล้วก็แบบ manual อีก จะได้ใช้เวลาล็อกโฟกัสถ่ายเฉพาะตรงนี้สะดวกดีครับ พอใช้ไปจริงๆนะ เวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายเสร็จปุ๊บโฟกัสมันจะเด้งไปข้างหลัง แต่มันจะเป็นเฉพาะตอนที่ผมถ่ายรูปนะครับ ตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่เป็น อ๋อ กล้องที่ผมใช้ก็คือ Sony แซด วี อี เท็น Mark ทู นะครับ ส่วนกล้องอื่นๆ ฝากเพื่อนๆไปลองทีนะครับ แต่ปัญหาแค่นี้เนี่ย ผมว่าแค่อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็น่าจะหายแล้วนะ สรุปแล้วเลนส์นอกค่าย Sony ที่ถ่ายสวย คม เบา สบายกระเป๋าแบบนี้ ใครว่ายังไงก็ช่างนะ สำหรับผมเนี่ยพกไปถ่ายแฟน ยังไงก็โดนอยู่ดี